ให้นักเรียนเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่
ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหอประชุมนะครับ
นักเรียนเนี่ยจะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร นะครับอย่างสมบูรณ์
ตึกนวนครินทร์แล้วนะครับเพื่อรอเวลาตอนนี้ก็ไปถึงกำหนดการเวลาแล้วนะครับประมาณแปดโมงเช้านะครับวันที่
สำหรับผู้ปกครองที่เพิ่งเข้ามาในหอประชุมนะครับ
สองนะครับสองมิถุนายนนะครับ
ผมขออนุญาตนะครับทบทวน
บรรยากาศตอนนี้ผู้ปกครองก็ทยอยเข้ามานะครับ
กำหนดการนะครับให้ฟังนะครับอีกครั้งหนึ่งหนึ่งนะครับ
ทยอยเข้ามาในหอประชุมแล้ว นะครับ เรากำหนดการอีกครั้งนะครับ
เวลาแปดนาฬิกานะครับท่านผู้บังคับการกรมนักเรียนจะขึ้นกล่าวต้อนรับ
ตอนนี้ก็เสร็จจากการ ชี้แจงของกรมนักเรียนแล้วนะครับตอนนี้เราก็มารอ นักเรียนใหม่ตอนนี้ก็มีพวกพี่ๆครับเริ่มเริ่มมีการ ขยับแล้วแล้วดำเนินการนะครับ ตอนนี้ ผู้ปกครองนะครับก็ออกมาเต็มแล้วนะครับออกมารอ ลูกๆนะครับแต่ละครอบครัวอีกทีนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของพันสามนะครับในส่วนหลังนี้นะครับ พันสามแล้ว นี่ครับก็เจอแล้วครับชินุชาเรา นะครับอยู่แถวที่สองนะครับคนที่สี่ เจอแล้วครับไอหัวบากเรา ครับตอนนี้ ขบวนก็เข้าพื้นที่เรียบร้อยนะครับขบวนก็เข้าพื้นที่เข้าประรำพิธี ของนะครับตอนนี้เข้า เข้าตามตอนของตัวเองแล้วนะครับที่ที่คาดว่าน่าจะใช่นะครับ เอ่อ ครับตอนสิบสี่นะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ หนาแน่นครับบรรยากาศหนาแน่น <laughs> อันนี้สิบสี่ครับพี่
พี่ก็ไม่เห็นเลยค่ะ
สิบสี่ครับตรงนี้สิบสี่
บังเหมือนกันเลย
มองไม่เห็นนะครับตอนนี้ก็เอ่อ เอาพิธีพิธีกราบผู้ปกครองนะครับเป็นภาพรวม ครับเดี๋ยวหลังจากกราบเสร็จแล้วก็น้องๆก็จะเข้ามาหาผู้ปกครองนะครับ เห็นแล้วครับเห็นชินุชาแล้วนะครับตอนนี้
พี่พัตเตอร์
แถวที่สองนะครับ ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วยังอยู่ในแถวที่สองเลยนะครับ
ครับ ยังอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่คนที่สองไหนนี่ลูกอยู่นี่โอ้ยเห็นแล้ว
จำได้ไหมเอ่ยลูกใคร
โอ้เอาถ่ายไว้ให้หน่อย
<laughs>
ขอไป
อยู่ตรงไหนนะไม่เห็นเลย
เอากลับแม่ก่อนลูก อ่าวัน นะครับ ก็บรรยากาศภาพความประทับใจนะครับก็ นะครับ สถาบันลูกผู้ชายนะครับ
คิดถึงแม่มากเลย
เหนื่อยไหมลูก
ฮะ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อย อ่ากอดพี่ด้วยป่ะลูก อืมบรรยากาศ เอาหันหน้ามาลูก
ลงบ้างไหมเนี่ยฮะ
ครับ
ทำมาให้แล้วอ่ะ
ก็เจอคุณย่าแล้วนะครับตอนนี้
เอากราบย่าเลยลูกก้มกราบย่าหน่อยไอ้ย่า
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ค้างไว้ก่อนพี่แป๊บนึง ค้างไว้ก่อน อืม กอดน้อยอ่ะกอดหน่อย
ครับ ก็ช่วงสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เข้ามาปรับสภาพนักเรียนใหม่ก็สนุกดีครับ มันดีเถื่อนๆก็แต่ละวันก็ ไม่มีเวลาว่างเลยครับสนุกใช้เวลาทั้งวันทุกวินาทีมีค่าครับ
นะครับ นักเรียนและผู้ปกครองก็มารอส่งนักเรียนกลับนะครับในวันเยี่ยมญาติในวันแรกนะครับวันที่สองมิถุนายนนะครับ ก็ตามเวลานัดหมายนะครับ หน้าอาคารนวนครินทร์นะครับตอน ที่ตอนมารับเช่นกันครับตอนมาเยี่ยมตอนแรกนะครับ นะครับ ตอนสิบสี่นะครับก็เริ่มแล้วครับมีความเคลื่อนไหวของนักเรียนแล้วนะครับ
ค่ะหลังจากนี้แล้วนะคะก็จะเป็นการเข้าแถวรวมพลนะคะซึ่งในการปฏิบัติในวันพรุ่งนี้นะคะยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้ปกครองสามารถ
ครับ
ที่จะเข้าเยี่ยมนักเรียนได้เหมือนในวันนี้นะคะโดย
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เป็นการเยี่ยมญาติในพรุ่งนี้อีกวันนะครับ ตอนนี้ก็น้องๆก็ได้ตั้งแถวมาแล้วครับแต่วันนี้ไม่มีวงดุริยางค์มานะครับวันนี้ไม่มีวงดุริยางค์ก็มีการเดินเท้าพร้อมนะครับ
กระซิบมาแม่แล้ว นี่นี่นี่ เบส
หนึ่งสองสาม นี่ไงนี่ ถึงไหนแล้วครับ นี่อันนี้ก็ดีนะครับ
แถวนี้นะครับนักเรียนใหม่กำลังจัดแถวเป็นตอนเรียนนะครับ
ไอ้เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายตรงนี้ใช่ไหมคะ
เน้นย้ำการปฏิบัติในวันนี้นะครับให้นักเรียนใหม่กลับมารวมแถวหน้าบริเวณหอประชุมณวนครินทร์พร้อมรอรับการตรวจยอดในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ สิบห้านาฬิกาครับ และในขณะนี้นะครับท่านผู้ปกครองนะครับสามารถไปนำนักเรียนใหม่นะครับเพื่อแยกย้ายไปร่วมรับประทานอาหารได้เลยนะครับ
ปรับขบวนแล้วนะครับปรับขบวนเป็นในรูปของกองพันนะครับจากตอนเป็นกองพันเพื่อจะกลับ กรมนะครับกลับกอง ครับก็ตอนนี้ก็ได้เดิน เข้ากรมกอง นะครับก็ได้จะส่งกำลังใจให้ นักเรียนใหม่น้ำตาซึมกันทุกคนนะครับรวมถึงผู้ปกครองด้วย <laughs> ก็เป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับที่วันเยี่ยมญาตินะครับของลูกหลานของเรานะครับ อันนี้การเดินก็เป็นพันสามนะครับพันสามที่จะเดินเข้ามาก่อน นะ
น่าจะงานยุ่งครับเพราะว่าผมเห็นช่วงนี้ที่กรมฝึก
ครับก็สิ้นสุดการเยี่ยมญาติของ นักเรียนเตรียมทหารนะครับครั้งครั้งแรกนะครับสองวันแล้วที่เราอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ก็เสร็จกระบวนการเดี๋ยวเราจะ เอ่อเดินทางกลับพิษณุโลกส่งนักนักเรียนเตรียมทหารเข้ากลับกรมกองเรียบร้อยแล้วจะเดินทางกลับพิษณุโลกต่อนะครับ